9:03 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารไปยังพระมหามณเฑียรในพระบรมมหาราชวังทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในการพระราชพิธีสงกรานต์พุทธศักราช 2568 ในการนี้ทรงพระสุหร่ายฉีดสงพระพุทธรูปสำคัญต่างๆแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งทรงสงพระบรมสารีริกธาตุณหอพระสุราลัยพิมาน จากนั้นเสด็จออกไปยังพระที่นั่งไพศาลทักษิณทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระสยามเทวาธิราชแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอพระธาตุมณเฑียร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศถวายราชสักการะทรงกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิและพระอัฐิ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมารทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะทรงกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิและพระอัฐิ แล้วทรงส่งน้ำพระบรมอัฐิและพระอัฐิทั่วทุกพระโกศทรงกราบที่พระแท่นหน้าเครื่องราชสักการะ จากนั้นเสด็จออกณพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยทางพระทวารเทวราชมเหตุโดยมีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จโอกาสนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้นบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารรัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 9 ที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลาเจ้าหน้าที่กรมการศาสนาอาราธนาศีลเมื่อสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกถวายศีลและถวายพรพระจบทรงจุดธูปเทียนที่พนมข้าวบินหน้าพระที่นั่งบุษบกมาลาแล้วทรงประเคนปิ่นโตภัตตาหารแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกปิ่นโตภัตตาหารนอกนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระราชวงศ์องคมนตรีและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทรงประเคนและประเคนจนครบ77รูป เสร็จแล้วเจ้าพนักงานเชิญพระโกศพระบรมอัฐิและพระโกศพระอัฐิออกประดิษฐานบนพระราชบัลลังก์ภายใต้พระนพปฎลมหาเศวตฉัตรและบนพระที่นั่งกง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชวดีและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรทรงกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิและพระอัฐิสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารองแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรทรงกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิและพระอัฐิทรงทอดผ้าคู่ถวายพระสงฆ์18 รูปพระสงฆ์สดับปกรณ์แล้วทรงทอดผ้าคู่ถวายพระสงฆ์สดับปกรณ์อีกจำนวน3เที่ยวเที่ยวละ18 รูปทรงหลังทักษิโณทก สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลาแล้วทรงกราบพระพุทธรูปประจำพระชมวารรัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 9 ที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลาแล้วทรงกราบพระบรมอัฐิและพระอัฐิที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรพระราชพิธีสงกรานต์คือพิธีที่พระมหากษัตริย์ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในวันเถลิงศกขึ้นปีใหม่ทางจันทรคติตามประเพณีของไทยแต่โบราณซึ่งกระทำช่วงกลางเดือนเมษายนและมีถึง 3 วันคือวันที่ 13 ถึง 15 เมษายนส่วนปัจจุบันมีพระราชพิธีเฉพาะวันเถลิงศกคือวันที่ 15 เมษายนเพียงวันเดียวแม้ว่าประเทศไทยได้เปลี่ยนวันขึ้นปีใหม่เป็นวันที่ 1 มกราคมแล้วนั้นจึงไม่ได้มีการยกเลิกการพระราชพิธีสงกรานต์ประเพณีการปฏิบัติของคนไทยเนื่องจากทั้งพระมหากษัตริย์หรือสามัญชนมีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือการบำเพ็ญกุศลมีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่บุพการีมีการส่งน้ำพระส่งน้ำปูชนียวัตถุส่งน้ำอัฐิญาติผู้ใหญ่ที่ล่วงลับไปแล้วและรดน้ำญาติผู้ใหญ่ที่ยังมีชีวิตอยู่ซึ่งเป็นประเพณีที่แสดงถึงความเคารพสักการะในพระศาสนาเคารพสักการะบุพการีทั้งที่ล่วงลับและยังมีชีวิตอยู่นับเป็นการแสดงถึงความกตัญญูกตเวทิตาธรรมอันเป็นวัฒนธรรมที่สูงส่งและเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญยิ่งประการหนึ่งของคนไทย